ในวันนี้นะครับเรือนจำจังหวัดอ่างทองได้จัดโครงการสมรักสมรสให้กับน้องๆผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งเป็นโครงการในวันความรักวันวาเลนไทน์นะครับ มีอยู่3ประเภทนะครับ คือเป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัยกันตั้งแต่ภายนอกเรือนจำแล้วนะครับพอถูกจำคุกก็มาใช้ชีวิตอยู่ แดนชายแดนหญิงพอถึงวันนี้ก็เปิดโอกาสให้เขาจดทะเบียนสมรสกัน ประเภทที่2ก็คือ เป็นคู่รักกันทางพฤตินัยแล้วตั้งแต่ภายนอกฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงเข้ามาถูกจำคุกเราก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่อยู่ข้างนอก เข้ามาจดทะเบียนสมรสในวันนี้ และคู่พิเศษคู่สุดท้ายนะครับอีกหนึ่งคู่ก็คือเป็นคู่รัก LGBT นะครับ เป็นคู่รัก ผู้ชายอยู่ข้างนอกแล้วน้องผู้ชายผู้หญิงอยู่ข้างในนะครับ ก็เราเปิดโอกาส ให้เท่าเทียมกันนะครับ ทุกเพศทุกวัยครับ
เจอตั้งแต่ข้างนอกแล้ว ก็มาเที่ยวบ้านไงผมมาเที่ยวบ้านกับ เด็กแถวบ้านอ่ะก็เลยเจอกัน แล้วก็เลยรักกัน
ก็ดีใจอะค่ะ ดีใจมากเลย ไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้ ไม่คิดว่าเขาจะจัดให้ขนาดนี้ค่ะ นึกว่าแค่จดแล้วก็จบ แต่นี่หูใหญ่จัดเลย หนูตื่นเต้นหนูจะเป็นลมแต่เช้าแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะเล่าอะไรครับ ดีใจครับ ดีใจที่เขายังอยู่กับผมครับ
ในวันนี้นะครับเรือนจำจังหวัดอ่างทองได้จัดโครงการสมรักสมรสให้กับน้องๆผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งเป็นโครงการในวันความรักวันวาเลนไทน์นะครับ ได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมาเป็นประธานในพิธี เชิญท่านนายอำเภอและท่านปลัดอาวุโส มาเป็นผู้จดทะเบียนสมรสให้กับน้องๆคู่รักในเรือนจำซึ่ง มีอยู่3ประเภทนะครับ คือเป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัยกันตั้งแต่ภายนอกเรือนจำแล้วนะครับพอถูกจำคุกก็มาใช้ชีวิตอยู่ แดนชายแดนหญิง พอถึงวันนี้ก็เปิดโอกาสให้เขาจดทะเบียนสมรสกัน ประเภทที่2ก็คือ เป็นคู่รักกันทางพฤตินัยแล้วตั้งแต่ภายนอกฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงเข้ามาถูกจำคุกเราก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่อยู่ข้างนอก เข้ามาจดทะเบียนสมรสในวันนี้ และคู่พิเศษคู่สุดท้ายนะครับอีกหนึ่งคู่ก็คือเป็นคู่รัก LGBT นะครับเป็นคู่รัก ผู้ชายอยู่ข้างนอกแล้วน้องผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างในนะก็เราเปิดโอกาส ให้เท่าเทียมกันนะครับทุกเพศ
เจอกันตั้งแต่ข้างนอกแล้ว ก็มาเที่ยวบ้านไงผมมาเที่ยวบ้านกับ เด็กแถวบ้านอ่ะก็เลยเจอกัน แล้วก็เลยรักกัน ชอบกันอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว
เจอกันผ่านเพื่อนอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ มาคบอยู่ประมาณ เดือนสองเดือน จนทุกวันเนี้ยคบมาเข้าปีที่3
ไปไหนมาไหนผมไม่อายแล้ว เพราะที่บ้านผมรับได้ก็พอแล้วเนี่ย เหมือนกับคนทั่วไปแล้วผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกันเนี่ย อะไรที่เป็นแบบครอบครัวก็เป็นครอบครัวแล้วเพียงแต่ไม่มีลูกก็มีหลานนี่เนี่ย พอแล้ว
วันนี้ก็วันเกิด เขา ผมก็อยากให้เขามีความสุขมากๆ
ซึ่งได้รับความยินยอมอย่างถูกต้อง การด้านกฎหมายและมีข้อบังคับ
บอกว่ารักที่สุด
เหมือนกันครับรักที่สุด ครับ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากเลยไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้ ไม่คิดว่าเขาจะจัดให้ขนาดนี้ค่ะนึกว่าแค่จดแล้วก็จบ แต่นี่หูใหญ่จัดเลย ตื่นเต้นหนูจะเป็นลมแต่เช้าแล้วเนี่ย
น่ารักครับเจอกันตั้งแต่ข้างนอกครับ อยู่กันมา18 ปี
ดีใจค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ ถึงจะเป็นในนี้ก็ภูมิใจค่ะ รักมาก
ครับ ไม่รู้จะเล่าอะไรครับดีใจครับ ดีใจที่เขายังอยู่กับผมครับ
ก็เจอกันในเฟซครับแล้วก็คุยกัน จนมาเป็นแฟนกัน แล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง น่ารัก
ไม่รู้จะพูดอะไร
มีกิจกรรมดีๆนะครับก็คือจดทะเบียนสมรสในเรือนจำนะครับโดยท่านผู้บัญชาการเรือนจำอ่างทองร่วมกับทางอำเภอเมืองอ่างทองสำนักทะเบียนอำเภอเมืองอ่างทองนะครับจัดกิจกรรมเนื่องในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ ที่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ